โอ้ยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สาวาสเบอร์สุขุสุขคนเนาะ แต่วาสนาเมื่อนี้ก็ได้มาเดินทางมาทางหาน้องวันค่ำอีกแล้วเมื่อนี้เนาะมาพบมาพ้อกับสาวาสนาก็ได้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเป็นอะไรไม่ได้ที่วายๆบัดที่นี่สาวาสนาก็สิเข้ามาอัปเดตทางน้องขึ้นไป เหตุงานเหตุการณ์ได้บ่หรือว่าจังใดเนาะแล้วก็เพิ่นมีงานทำเป็นเรียบร้อย หรือว่ามีหนุ่มๆมาจับจองหัวใจทางน้องขึ้นได้หรือยังเนาะ เป็นจังใดก็เป็นกำลังใจให้สาวาสนาเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะถ้าอยากได้เพจอยากได้วีเบอร์หรือว่าอยากได้อันได้หรือว่าจังใดก็ทักทายเข้ามาหาทางสาวาสนาได้เนาะเพราะว่ายินดีสิแจกให้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเป็นจังใดก็มาหาน้องกันเข้าก็มาเห็นกันอยู่แล้วเนาะก็จะได้เข้าไปทักทายสบายดีขึ้นเลยเข้าไปนำกันเด้อสบายดีน้องฮอนคำเนาะ
สบายดี
ว้ามื้อนี้ก็ได้มาหาทางน้องฮอนคำมากับทางเฮือนหมู่ขึ้นนี่เนาะ
โดยเพียงต้นก็ว่าสิมาสอนอาหมู่ของน้องหอนคำอยู่ทางเฮือนเพิ่นพี่ละ
แม่นอยู่
แต่ก็หมู่เพิ่น บ่สบายเนาะสบายเนาะ
แม่นอยู่
ก็เลยก็ทายน้องเพิ่นอยู่นี่เลย
ก็เลย หน่วย
ปกติก็จุดนัดพบกันก็อยู่พุ่นละอ
<laughs> บอกเก่า
ยู่ห่มไม้เพิ่นละพี่น้องห่มคาม
ผมขาม
แต่มื้อนี้ได้มานี่แล้วก็แบบสถานที่มันเหมาะสมแล้วก็เลย
ถ่ายทำอยู่นี่เลยเนาะ
ทายเพิ่นอยู่นี่สัมภาษณ์เพิ่นอยู่นี่เลย
โดย
เนาะ ก็สิได้มาอัปเดตข่าวๆเรื่อง คนคุยอีกเนาะสวัสดีเนาะปัจจุบันนี้น้องเพิ่นมีคนคุยหรือยัง
แมนอยู่แมนอยู่
คือที่ผ่านมาน้องเพิ่นก็ยังว่าท่านว่ามีเนาะ
ก็
โดย
ก็มีลำเล็กลำน้อยลำคนนี่แหละพี่น้อง วันนี้เขาก็สิได้มาอัปเดตอีก เทื่อใหม่หั่นแหละเนาะน้องเป็นได้ซะ
โดย
ก็มีคนทักมาหลิ้นนำอยู่
มีคนทักมาเล่นในปัจจุบันนี่เนาะ
โดย โดย
โอ้
มาที่นี่ก็ทักมาเรื่อยๆว่าด่าคือจังไดมีลำคน
โดย มีแต่คนสองคนนั่น
โอ้ทางคนสองคนพอบ่เหงาเนาะ
แม่นอยู่
โดย
<laughs> แต่หากยังบ่ทันได้มีคนแบบว่าจริงใจเนาะน้องล่ะ
อืม
โดย
อื
มีแต่คนทักมา
ม
ผ่านๆอยู่
โดย
น้องก็ยังผู้ช่วยผู้งานอยู่ก็ยังบ่ทันได้มีเนาะว่าเสิร์เนาะ ไผเด้สิเอาน้องอันฮอนคำมันคลองใจน้องฮอนคำนี่เนาะ
แม่น
หนุ่มทางไหนเด้
สุดสายแววตาบ่ถึงว่าเนาะสาวาส
<laughs> FC สามารถในตาบ่ถึงแน่ๆเลย
แหม แบบ มีคนงามให้เบิ่งแล้วก็บ่อยากแชทมาหาเนาะสาวาส
แม่นอยู่นะ
ก็คือน้องเพิ่นเว้าสู่ฟังนั่นแหละพร้อมพี่น้องเนาะพร้อมพร้อมพร้อมทุกอย่างแต่ปัญหามันก็คือ
พร้อมทุกอย่าง
บ่มีผู้ที่มาจริงใจนำพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่
เนาะ
เป็นแม่น้องหล่าสิไปเฮ็ดงานมื้อไรบัดนี้
มื้ออื่นที่ 10
มื้อ วันที่ 10มื้ออื่นเนาะ
แม่นบ่
อืม วันนั้นวันที่5บ่เนาะแม่นบ่
โดยวันที่5ที่7 และ
แล้วก็ว่าวันนี้เลื่อน
โดย เพราะว่าอั่นเพิ่นบ่อยู่เพิ่นก็อั่นไปเที่ยวปากเซ
โอ้ ก็มื้ออื่นนี่ไปแน่นอน
โดย
ว่าแหละสิบ่ได้เห็นบ่ได้มาอัปเดตอีกได้อน้องสวัสดิ์
อืมก็ไป
สิได้ตามไปสวรรค์บ่ได้ซะ
ตามสวรรค์เพิ่นแหล้วเนาะ
ฮ้านแคมทางบ่น้องหรือว่าเข้าไปในซอยมีหยังบ่หรือไปได้
แคมทาง
ฮ้านแคมทางเนาะ แถวแถวแถวใดเนาะ
อันร้านอัน เราบ่ได้ไปขายเสื้อผ้าเราไปขายแบบปิ้งแบ้
อ๋อไปแบบงานใหม่บ่บัดเนี้ย
โอ้
โดย
ฮ้านปิ้งแบ้อยู่หม้องหลักเจ็ดนี่บ่
ขายปิ้งเบ้ห้านปิ้งเบ้
ร้านปิ้งแบ้หยังวะชื่อเราลืมละ
อืม
แก
ปิ้งแบ้จ๋อมบ่ไอ้ว่านี่แหละ
โอ้ อยู่แคมทางเช่นทางที่เก่าอยู่เนาะ
โดยเราบ่รู้
เห็นมา เห็นมาเชโนพี่ได้เนาะแถวนะห้านปิ้งเบ้ลาย
เพราะว่าไปแล้วเพิ่นก็สิมารับเอา
โอ
อ๋อ้ น้องอันน้องเชโนก็ไปนำบ่
เซโนเราบ่รู้เพิ่นว่าเพิ่นเมือแล้วบัดนี้เพิ่นว่าคะแนนว่าเพิ่นยังสิลงไปสวรรค์อยู่เราบ่รู้ว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดนำบ่
เอาละเมื่อแหละ
อืม
เลาเมือแล้ว
เอาระยะแล้วอันขายไก่เกิบนี่นะ
เลาเมือได้สองมื้อแล้ว
อืมเมื่อเลยบ่คืออยากว่าเมื่อบ้านเยี่ยมบ้านไปซิ
เพิ่นว่าเพิ่นเมือประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็สิไปสวรรค์
เนาะ อืม
บ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดเวียกนำบ่
โอ้
น้องเพิ่นเมื่อพักผ่อนหาพ่อแม่เพิ่นก่อนเนาะ
โดยเพิ่นเมือมื้อนั้นแหละจังว่านอนบ่หลับมื้อนั้น <laughs> บ่อยู่
<laughs> บ่มีหมู่เคยนอนนำกัน
แม่น
เพิ่นเมื่อแต่บ่มีหมู่
โอ้เราเมื่อบ้านเลยเถอะเนาะ
โดย
เออ
อืม
เพิ่นเมือมื้อนั้นเพิ่นก็โทรมาเพิ่นก็กินพันข้าวปุ้น
โอ
อืม้
ถือว่าเพิ่นหาเงินเดือนใหม่แล้วก็เมื่อบ่หรือไปใด
แม่นเพิ่นเอาเงินอันเดือนตอนแลงแล้วก็ตอนเช้าก็อ้ายมาส่ง อ้ายไปส่งอยู่บ่อนอันรถโดยสารบ่อนร้านเพิ่นหั้นแหละเพราะว่า
อืม
โอ
มันสิมีรถเที่ยวอยู่แถวนั้นเนาะเพิ่นขายเสื้อเด้
้ คือว่าทานรถอยู่หั่น
อืม
โอ้ ว่าแล้วคือภาษาเซโนยังขายเกือบอยู่ได้ติ
อืม
สวัสดิ์ไปมื้อนั้นเห็นบ่
เห็นอยู่วันนั้นไปซื้อซอยน้องเพิ่นอยู่อุดหนุนน้องเพิ่นอยู่มื้อนั้น
โอ
พอดีมื้อนั้น้น่ะเพิ่นก็เอาเงินเลย
อ๋อ เอาเงินมื้อเอ้ยไปซื้อเกิบบ่
แม่น
อืมแล้วก็มื้อเลยเนาะก็ได้คุยกับน้องเพิ่นอยู่มื้อนั้นพ่อน้องเพิ่นพอดี
แม่น
อืม
ก็เลยไปอุดหนุนแบบนั้นแหละครับเอ้ยฮู้ว่าน้องขายเสื้อผ้าหรือขายหยังอยู่บ่องใดก็เข้าไปอุดหนุนเนาะ
แม่นแม่น
เลย
ได้รู้จักกัน
แม่น แต่นี่ขายปิ้งแบ่สวัสดิ์กินได้บ่ปิ้งแบ่
ปิ้งเบ้แบบเอ้ยบ่ได้กินชนะเบ้แบบนี้
<laughs>
<laughs> เอ้ยสิอุดหนุนบ่ไล่ตัวนี้แหล้วเนาะ
แสดงว่าบ่ต้องได้เสิร์ฟกลางคืนซะน้องเนาะตอนค่ำเนาะ
แม่น
อืมเห็นงานยาม
แม่น
จัก
คืนยามค่ำ
5 โมง5
โมง
โมง52 โมง
โอ้ 5 โมง52โมง
อืมเห็นงาน ก็ถือว่าบ่ได้นั่นไปได้เนาะบ่เสิร์เนาะธรรมดา
ก็ธรรมดาอยู่ซะเนาะ
ร้านก็บ่ได้ใหญ่ร้านน้อยๆ
อืม
โอ้บัดบ่อนอยู่อาศัยเด้ซะเนาะ
กินอยู่นำเพิ่น
อืม
กินอยู่นำเพิ่นน่ะร้านหา
โอ้ กินอยู่นำเพิ่นร้านหา
อันกลุ่มตัวเองแหละ2 ล้าน
ยากเลยล่ะกินอยู่กับเพิ่นแหละมันสบายเนาะบ่เสิร์
โดย
แม่นๆกินอยู่นำ
ทำสองล้านกะบ่คุ้มค่าค่าห้องก็สิเบิดละ
คำว่ากะลื่นจ้ากะล้านหานะ 500,000นึงเนาะ
แม่นอยู่ แม่นอยู่
มันก็สิ500,000มันก็สิพอได้ค่าห้องกันค่าน้ำค่าไฟ
ค่าอยู่ค่ากินนี่เนาะ
บัดนี้เจ้าเที่ยวอีกเนาะ
แม่นอยู่บ่
น้ำหมกน้ำมันคือว่าเนี่ย
กินอยู่กับเพิ่นน่ะดี
ก็สิบ่พอดอกกินอยู่นำเพิ่น ถือว่าไปนำเพิ่นมานำเพิ่น
แม่นอยู่
โดย
โอ้ โดยถือว่าน้องเอาเงินล้านห้าต่อเดือน
โดย
แม่นอยู่
หักห้านนี่ไปเบิ่งแล้วบ่เนาะ
ล้านห้า
ยัง
มีแต่ว่าสิไปโลดมีแต่อ้ายหาให้เลยเนาะ
เอ อแม่นแล้วเนาะน้องว่าอายหาให้งานเนาะ
โดย
แม่นอยู่
คิดว่าน้องไปถามแล้วไปเห็นห้านช่างเพิ่นแล้วบ่แม่นเนาะ
ยัง
มีแต่อ้ายเพิ่นติดต่อไว้ก็มีแต่อ้ายเพิ่นไปส่งผากงาน
ก็ โอ้ก็สิเห็นมือไปนี่แหละเนาะห้านอยู่ด้านใดด้านใด
โดย
โอ้ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่า คือว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดนาเนาะ
โดย
ก็ไปหาเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ปกติก็แม่นช่วงนาเวียกนั่นแหละทำไร่ดำนาแต่น้องเพิ่นก็บ่ได้ เฮ็ดนาก็เลยไปหาสมัครงานหาเวียกเฮ็ด
โดย
พอมีเงินซื้ออยู่ซื้อกินเนาะสวัสดิ์เนาะ
โดยโดย
พอมีเงินใช้น้องเพิ่นก็ได้
บ่ได้ซื้อมาเติมหอกเติมเงินถือว่าใช้ได้หลายบ่กะ
แม่น พอได้ซื้อบัตรเติมเงิน
บ่ได้บันไดเนาะเสิร์ชเพราะว่าเป็นเงินไทยก็สิได้2,000
แม่น
บาท2,000 กว่านิดหน่อยหนึ่งนะ
แม่น ถือดีๆมันก็6-7แสนแล้วเนาะ
แม่นอยู่
ก็2,000ประมาณวัง200 300นี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่ แต่ต้องเช็ดไปสู่ไปเดี๋ยวก็อยู่ซื่อๆเนาะ พอได้แบ่งเบาภาระในครอบครัว ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีหยังบ้านเฮาเนาะ
แม่น
ถ้าได้เฮ็ดหน้าแค่นี้พอได้มีข้าวกินแม่นน่ะบ่ น้องกันบ่ได้เฮ็ดซะ ถ้าหนุ่มๆไทยมากอะเพิ่นได้เอื้อยจะพาไปอุดหนุนน้องละคำเพิ่นเลี้ยงเดี๋ยวเอื้อยสิพาขึ้นไปอุดหนุนให้เลี้ยงทีมงานเนาะปิ้งเว่
โดย โดย
<laughs> เอื้อยบ่ได้กินกินยานะเอื้อยพอใจไปอุดหนุนน้องนี่นะ
สิ สิประสานหาน้องอุดหนุนอยู่พุ่น
แม่นอยู่
<laughs> เออ
อุดหนุนอยู่สวรรค์เลยเนาะไปฮับ FC อยู่ขึ้นมาจากลานนี่ก็อุดหนุนเลยนะ
แม่น ก็สัก2 โมงก็สิอดนอนได้ดอกน้องเนาะ
โดย
คือว่า5 โมง 12 โมงเลิกเราก็ได้พักผ่อนแสดงว่า ตอนเช้าหาเที่ยงนี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังนะซะเนาะ
โดย
มีแต่เกียมงานนั่นแหละเนาะ
มีแต่
แม่น
พักผ่อนน้ำเนาะเพิ่นก็
พักผ่อน
แต่เพิ่นนอนดึกเด้อเพิ่นต้องตื่นสวยหน่อยนึง
แบบอยู่ห้านเฮาเป็นเสิร์ฟหรือว่าน้องหรือว่าต้องแบบใด
อ่าเสิร์ฟ
โอ้
ล้างถ้วยล้างชามในแล้วแต่ตามมันนั่นเนาะ
ไปจัดอาหารเนาะ แล้วก็
ตามแผนกบ่ลองล่ะ
แม่นมันมีแผนกไผแผนกมัน
โอ
ล้างถ้วยเสิร์ฟแน่ผู้ล้างจานก็ล้างไปนี่นะว่าเสิร์ฟผู้เฮ็ดก็เฮ็ด
้ มีผู้ล้างถ้วยมีผู้เสิร์ฟมีผู้ปิ้งเนาะ
แม่น แม่นอยู่
โดย
โอ้มีแต่ว่ามีผู้จัดหยังจัดจุดส่งอาหารเนาะ
แม่นจะมีหลายแผนกคือกัน
น้องนี่อยู่แผนก
เสิร์ฟอาหาร
โอ้แผนกเสิร์ฟเนาะ
แผนกเสิร์ฟ
โดย
แม่นพี่น้องเดียวเพิ่นสิได้ติปหลายเนาะสวัสดี
ติมหลายได้เสิร์ฟไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นแม่น
เสิร์ฟได้ขักได้ออกทางนอกได้ออกเห็นลูกค้าหั้นนะ
แม่นแม่น
แต่ก็ต้องใจดีต้องยิ้มเก่งๆเนาะ
สิเดียวเดียวสิเห็นผู้บ่าวหล่อๆ
เห็นว่าเราก็ยิ้มตาปิ้งตาใช่ไหมน้องดะ
เออ
<laughs> ปิ้งตาที่สิลบตา
อืม
เพื่อกันแนะนำดีขนาด
โดยพี่น้องก็หยอกน้องเพิ่นเนาะ
นี่หยอกน้องหอนคำเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นยังบ่มีคนคุยเด้ก็ได้เว้าหยอกเพิ่นให้ปิ้งตาเอาซะ
อืม <laughs>
สิมีคนคุย
โอ้ ถือว่าถ่ายอีกชุดนี้นี่ก็มีผู้ทักเข้ามาก็บ่หลายอยู่เนาะน้องเนาะ
โดย
โอ้ก็มีเนาะ ก็เพิ่นโทรมาเรื่อยบ่เลยบัดนี้ผู้ทัก
บ่มีแต่แชต
โอ
อืม
แบบแชตถามหั้นนะแบบแชตถามแชตอันดินนำ
้
อืมสิเสร็จแล้วเนาะ
แต่ละมื้อเนี่ยเพิ่นแชตมาหาบ่แต่ละมื้อ
โดย โดยเพิ่นก็แชตมาอยู่ก็คุยเพิ่นก็ถามเฮ็ดหยังอยู่นั่นนี่
โอ
อืม้
นักสุดหลายเพิ่นว่า น้องบ่ค่อยตอบแชทเพิ่นว่าจังซี่นะ FC บางท่านก็คอมเมนต์ในคลิปเลยสบายเนาะ
อืม
โอ้น้องคนคำนี่ บ่มักจะตอบแชทพอปานใดเพิ่นว่าว่าซี่นะ
อืม
เทื่อทักบ่เห็นน่ะ
โอ้บางเทื่อเฮาก็เฮ็ดอันเวียกหันเวียกนี้ก็บ่ได้สะดวกตอบช้าก็มีเนาะ
โดย
โอ้
คือว่าทางไลน์น้องนี่เล่นได้แล้วบ่บัดนี้
บ่เมื่อวานนี้เราลบไปว่าสิอันนั้นใหม่มันพัดบ่ได้
ก็ยังเล่นบ่ได้ อ๋อ
ตั้งบ่ได้เลย
โอ
น้องก็บ่มีลายสาเหตุที่เพิ่นเงียบไปนิดนึงเนาะ
้ โอ้แบบว่า
ตัวนั้น
เมื่อก่อนนี่ก็คือลิ้นหลายๆเนาะแต่วันนี้มันลิ้นบ่ได้แล้วก็ลบ
โดย
แล้วตั้งใหม่บ่ได้บัดนี้
เอ้ย
โดย
โอ้
เอ้ยก็แจกไปเรื่อยๆอยู่เบอร์อันเพชรนะแต่ขึ้นกับพิมพ์เห็นแน่บ่เห็นแน่เนาะองเทื่อก็บ่ส่วนเห็นก็มีคนขออยู่
แม่น บ่ว่าเฟซเพิ่นก็ชื่อยาวพี่น้องเอ้ย
ยาวสื่อน้องนะภาษาอังกฤษ เลยอย่างยากในนิดนึงขึ้นพิมพ์เพิ่นได้น้องหลาย ถ้ามีได้ก็สิดีเนาะ สมมติว่า FC มาหาได้เอื้อยอยากอัน เอื้อยอยากพาไปกินข้าวกินน้ำเพิ่นสิเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำบัดนี้ได้น้องหลายสิมีสะดวกไปอยู่บ่ถ้าได้ไปพุ่นก็ต้องไปกินที่ห้างเนาะ
โดย
หากน้องเฮ็ดงานก็คือว่าได้ต้องไปช่วงน้องบ่เฮ็ดงานเนาะช่วงแบบช่วงเช้าๆถึงเที่ยงวันนี้ได้อยู่เนาะบ่สึก
โดย โดย
แม่น
เขาน้องก็ทำงาน5 โมงเด้ ถ้า FC มามันก็บ่แน่บางมีแบบ FC สาวาสนาก็มีเว้าแว่วๆหั้นนะ
โอ
เพิ่นถ้าเพิ่นได้มาเที่ยวลาวซะเพิ่นว่า
้ คือว่าถ้าเพิ่นมาก็คือว่าเพิ่นน้องเพิ่นก็ เฮ็ดต่อสิค่ำๆเนาะ
แม่น
ก็สิประมาณก็คือสิมีเวลาไปอยู่ดอกพี่น้องเนาะ
มีเวลาไปตอนเว้นๆนี่แหละเนาะ
แม่น
วันเที่ยงวันตื่นเช้าหลายน้องเพิ่นก็นอนเด้เพิ่นเลิกงานดึก
แม่น แต่ว่า12โมงมันก็บางทีถ้าแขก ม่วนก็อยู่ก็จะกลาย2โมงก็มีเนาะสวัสดี
<laughs> สิลืมเวลาของบ้านไปแล้วติ
แม่นแม่นบางที
บ่ได้บ่ได้
ที่อาหารกินดื่มมันก็บางทีมีความม่วนซื่นจากต่อเวลาก็มีได้
บ่ได้เด้มาทำงานเดี๋ยวใหม่ยังต่อเวลาเด้
<laughs>
น้องก็บ่ได้ได้เลยเนี่ย
ก็มีระเบียบและเนาะอยู่หั่นเนาะ
โดย
คือก็ต้องมีของขึ้นเนาะกฎของขึ้นอยู่หั่น อันนั้นหามนี่ ความสะอาดนี่ต้องมาเป็นหลักเนาะอาหารแบบนั้นหั้นนะ
โดย
ผมเผานี่ต้องเรียบร้อย
อืม นี่มีสุดบ่ลองเลือกไปได้
อืม
มีสุดในนุ่งเนาะ
โดย
หากบ่แม่นที่สาวเบียร์สาวหยัง
อืม
บ่แม่นมากินเบียร์หยังบ่แม่นเนาะ
เป็นร้านอาหารเสิร์ฟธรรมดาเนาะ
โอ
โดย้
คือบางร้านก็แบบเพิ่นเอาแบบเพิ่นฮ้องว่าสาวเบียร์แบบเพิ่นแบบ
อืมเสิร์ฟเบียร์
เสิร์ฟเบียร์โดยตลอดอะนะแบบอาหารการกินนี่บ่เกี่ยว
อืม
มีแต่หา กินเบียร์หรือว่า สั่งเบียร์เนาะเพิ่น
อืม
สาว PR บ่
จังว่าเพิ่นฮ้องว่าสาวเบียร์สาวเบียร์
<laughs>
อ่ะแบบว่าอันไปเซ็นส่งเหล้าส่งเบียร์ให้ลูกค้าอะ
แม่นแม่น
เออ ก็มีแบบนั้นนะหลังห้านเนาะ
อืม อืมแม่นเรียกว่า ประเสริฐเคยได้ยินแต่แบบ ภาษาตลาดบ่เนาะชาวบ้าน <laughs> เป็นฮ้องกันแม่น
ถ้าไปแบบสั้นก็เสี่ยงเนาะน้องหลานเนาะ
แม่น
ไปเป็นแบบสั้นก็เสี่ยงแบบบางคนกับ
โดย
แม่น
ผู้ชายก็บ่คือกันบางคนก็ดื้อมือดื้อตีนเนาะ
แม่น
แม่น
ถ้าใจบ่มักแบบนั้นก็คือไปบ่ได้ พอจ้องใจมักถึงจะไปได้นะ
โดย
ทางนอกเพิ่นก็เป็นคนเรียบร้อยบ่ได้เป็นคนแบบนั้นบัดนี้เนาะ
แม่นก็ต้องไปบ่อนที่มันอยู่บ่อนที่มันมีระเบียบเนาะชาวบ้านเนาะ
แม่นต้องมีระเบียบอยู่ในอันที่ครอบคลุมของเพิ่น
แม่นบ่อนระเบียบ มีระเบียบคุ้มครอง
แม่นอยู่
ก็ความปลอดภัยมันก็จะสูงเนาะ
แม่นอยู่
ถ้าบ่อนมันบ่มีระเบียบเราก็บ่อยากโอเคปานใดพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่
อาหารบางร้านมันก็
เสี่ยงเนาะ
แม่นก็มีความเสี่ยงก็เป็นเวียกกลางคืนได้บ่นี้เนาะเฮ็ดกลางคืนพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่ แม่นอยู่
ก็สำคัญก็คือให้น้องระวังเอาแหละน้องเนาะ
โดย
แม่นอยู่
ระวังตัวมีสติตลอดก็ว่าอะไรพี่น้องเอ้ยบางทีกินดื่มมันก็อาจจะมีผู้มึนเมาก็มีเนาะชาวบ้านเนาะ
แม่นอยู่ แม่นอยู่ เพิ่นมากินปิ้งเบียร์ปิ้งแว่เพิ่นก็ต้องกินดื่มกินดื่มกันธรรมดาเนาะ
แม่นแม่น แม่น
เอาห่านกินปิ้งแบบนี้มันก็ต้องมีอยู่ได้ลืมหั้นนะ
แต่ก็สำคัญเรามีสติตลอดคือว่าแหละ
แม่นอยู่แต่ว่าระวัง เราก็ตั้งใจทำงาน
แต่คนท้องถิ่นเฮาก็มีบ่น้องไปเวียดมา
บ่
โอ้ถือว่ามีแต่น้องเนาะ
อันโตเพิ่นว่าเฮ็ดเวียกอยู่หัวคือว่าเพิ่นน่ะเพิ่นสิมาตั้งอยู่ซิโนอยู่ใด
อืม
โอ้เพิ่นสิมาขยายสาขามาซิโนอยู่เนาะ
โดย
แต่ว่าน้องสิไปฝึกงานที่เพิ่นก่อนเนาะ
โอ้ แสดงว่าน้องคนขับก็ยังสิได้ย้ายมาเซโนอยู่ซะ
อือฮึ
ถ้าเพิ่นให้ย้ายน้องก็สิได้ย้ายเพิ่นเฮ็ดหลายสาขาได้บ่สึแต่บ่ฮู้ว่าน้องสิตกทางใด
แม่นเพิ่นมี แม่น
<laughs> ถ้าตกที่นู่นก็ดีแกว่าเนาะล่ะ
แม่นยันว่าคนเซโนเพิ่นสิจัดมาเฮ็ดเวียกอยู่พี่อะนะ
โดย
<laughs> อยู่ใกล้ได้นอนบ้านวันนี้บ่ได้เปลืองคานห้องเนาะ
แม่นอยู่ใกล้แม่น ก็สิได้นอนเฮือนเฮาเที่ยวเอาเพราะว่ามันก็
อยู่ใกล้
ได้ตก4-5 โมงพุ่นเนาะเฮาก็ได้เฮ็ดเวียกเฮือนเฮาพร้อมได้เฮ็ด
อืม อืม
เวียกหาเงินพร้อมพี่น้องเอ้ย
เป็นจังไดบ่เสิร์ชก็รวมกับน้องเพิ่นก็บ่ได้มีอย่างไรก็มีแต่มาถามไทยเรื่องน้องเพิ่นมีคนคุยกับเรื่องเวียงเรื่องงานนี่แหละเนาะ
โดยพี่น้องเอ้ย
คือว่าฮู้เรื่องบ่แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
หนุ่มๆทักก็ยังทักเข้ามาได้อยู่ก็ยังเจ๊คือเก่าเพชรเพิ่นหั่นแหละเนาะ
แม่นพี่น้องเพิ่นก็ยังเปิดไฟเขียวยังโสดอยู่คือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม ยังโสดคือเก่า
ก็ยังบ่ทันมี FC ท่านใดจับจองหรือว่าเป็นผู้พิเศษของหัวใจดอกพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็ได้แม่นยังบ่ทันมี
แม่นอยู่ ยังบ่มีเลยเนาะ
แต่ทักเข้ามานี่เพิ่นว่าบ่ได้ท่านเนาะแบบธรรมดาธรรมดานี่บ่
โดย
โอ
มีแต่ว่าธรรม้ดายังบ่ถึงขั้นนั้น ลมแบบเข้าใจกันเนาะ
โดย
อืม ก็ที่มีแต่โอกาสหน้าจังสิได้มาถ่ายทางหมู่เพิ่นเนาะบ่เสิร์ชเนาะ
โดยโดยโดย โดยโดยโดย
สาวโสดเปิดใจหน้าใหม่เด้ สาววาสนาก็บ่เสิร์ชก็เลยยังบ่ทันถ่ายมีแต่ทีมงานกะเขาสาวลาน้อยกับเปาศิรัตน์เนาะมาถ่ายก่อนเนาะ
แม่นแม่น
มีโอกาสหน้าสิได้ถ่ายให้ FC เบิ่ง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นยังบ่ทันมีเวลาให้ทายพี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้น้อง เพิ่นบ่สบายเนาะ
แม่นเพิ่นบ่สบายก็
บ่สะดวกให้เฮาสัมภาษณ์
เป็นโอกาสหน้าได้มาอีกมาโอมาลมกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิเอาสาวหน้าใหม่ให้
โดย โดยโดย
FC ได้ รับชมไป
เบิ่งได้ชมกัน
พร้อมๆ กันเนาะ สวัสดีเนาะ มีทั้งผู้เก่ามีทั้งผู้ใหม่พี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่ แม่นอยู่กับนี่ก็ล้มไปก่อนน้องฮ้อนค่ำกะ
แม่นคือน้องฮ้อนคำเพิ่นก็
อันนั้นก่อนอัปเดตไปก่อนเนาะ
ยัง โสดอยู่คือเก่าหั่นแหละน้องเพิ่นก็
ยังโสดคือเก่า คุยน้องฮ้อนค่ำก็ได้
ยังบ่ทันมีคนคุยยังบ่ทันมีคนลมถ้าว่าสนใจ ก็ทักมาหาน้องเพิ่นได้คือเก่าเนาะสวัสนาเนาะ
แม่นอยู่ ได้คือเก่า
น้องฮ้อนคำก็สิได้แจกเฟซคือเก่าแล้ววะเนาะ
โดย
แจกอยู่เนาะ
แจกมันก็เอ่ยนี่ได้แจกด้วยแล้ว
เอ
<laughs> เอ่ยเห็นน้องว่ามีคนคุยก็จัดให้ด้วยแล้วเอ่ยก็ได้
อ โดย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 
ก็สิขอตัวลำลาแบบกลับบ้านหน่อยเนาะบ่เสิร์ชเนาะบัดนี้เนาะเป็นเวลากับความไม่ไหวมันเนี่ยก็อากาศร้อนฝนยังไม่ได้ตกเนาะ
โดยโดยโดย โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะ
กันนะพ่อกันใหม่กับลำลาน้องเพิ่นกันเนาะบัดนี้เนาะ
โดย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 สบายดี
โอ้ยสบายด
ี
โดยสาวาสนาก็ได้มาอัปเดตทั้งน้องฮ้อนคำเนาะอยู่ทางเฮือนหมู่เพิ่นก็ยังโสดหัวใจยังว่างคือเก่าเปิดไฟเขียวคือเก่าเนาะถ้าหนุ่มๆท่านใดสนใจอยากติดต่อมาได้ก็ติดต่อได้เด้อเนาะทางเพจน้องฮ้อนคำเนาะมีแต่เพจไลน์กันยังตั้งบ่ได้เด้อโทรศัพท์เพิ่นก็ยังมีปัญหาแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังไรก็เป็นกำลังใจให้น้องฮ้อนคำให้เพิ่นมีคนฮักมาจับจองหัวใจเพิ่นได้ไวๆเนาะหนุ่มๆไปทางใดเด้เนาะก็คือน้องฮ้อนคำก็คือผู้จบผู้งามอยู่เนาะ ก็คือว่าบ่มีคนที่ว่าเขามาโอ้ลมแบบจริงๆจังๆเนาะเป็นจังไรกะสาวาสนากะสิบ่เว้าหลายมื้อนี้เนาะสิขอโทษขออภัยถ้าเว้าผิดพลาดประการใดเนาะสิได้ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ